มาก จะมาหันจะมาบ่ได้
ถ่ายไม่ได้
วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพูดอีกรอบนะคะ เรามาว่ายน้ำโอ๊ยล่องแพล่องแพทอแพเงียบ คนได้ดูนะคะ เสมือนว่า เมื่อวิญญาณรัก